สวัสดีก็จอยตอนที่มีชื่อว่ามาตูชิ
คุณผู้ชมครับมันจำเกมแซนด้วย ใช่ที่ผมไม่ได้ลงคลิปสอนดังนั้นผมจะมาสอน วิธีแรกเลยมันก็ไปที่ Play Store แล้วเขียนว่า แซน เอ่อ no หาไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอก็มีอีกวิธีครับ เอ่อ อืม ให้พิมพ์ว่า เออ นี่ครับ ให้พิมพ์ตามนี้ เอ ยู start bed bad time แล้วก็จะเจอเกมครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังอัปเดตเลย ครับ เออเกมก็สนุกจริงๆแหละ เนี่ยก็มีแต่เม้นดีๆ ซึ่งก็มีเกมอื่นของพี่เก๋ด้วย ก็คือเสียงเพลง ใช่ครับ เสียงเพลง ซึ่งก็ อย่าลืมให้รีวิวห้าดาวของเขาด้วย ซึ่ง ก็กดติดตั้งได้เลย แต่ว่า แต่ว่าอะไร ผมกำลังรออัปเดตอิงแซนอยู่ครับ ยังรออัปเดต อิงแซน ดังนั้นผมก็เลยยังไม่ยังไม่โหลดไปโหลดทีเดียวตอนอิงแซนมาเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่นะครับ ก็คลิปก็มีเท่านี้ บ๊ายบาย อันนี้เสียงจริงนะ ไม่ได้แบบไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย